ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือดินเนี่ยเราปรับไปปรับใช่ปรับที่ไหนนะ ถมเต็มละ เดี๋ยวรอเขาวัดระดับ จริงๆอ่ะ เต็มแล้วแต่รถยังวิ่ง อยู่ยังเหลืออีกได้อย่าง2 คัน แล้วไปกองตรงนู้นอีก กี่เที่ยวเลย6 เที่ยวได้6 รถอยู่ตรงนู้นฝั่งข้างหน้า นะคนขับบอกผมจะไปลงตรงไหนวะเนี่ย <laughs> บอกลงไปเถอะ กองไปเถอะเพราะว่าเขาตัดรถดินมันเต็ม เขาจะวัดระดับอีกทีอะค่ะเขาต้องวัดระดับอีกทีหนึ่งเขาถึงจะไอ้นี่ต่อ ผสมต่อ ที่บอกนาคนขับรถบรรทุก ว่าตากล้อง <laughs> โบกรถให้อยู่ข้างข้างอย่าไปอยู่ข้างหลังบอกออกมาไม่เป็นหนูโบกไม่เป็น แกบอก เรียนรู้ไว้เผื่อรอบหลัง เราคิดว่า อันนี้จริงๆงานแรกนะที่เรารับจริงๆจังๆแบบนี้นะคะ ถือว่าจริงจังเลย งานเนี้ย ปกติเราจะรับแบบยิบย่อย งานนิดงานหน่อยไปทำแทนวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราตากล้องก็ไม่ไปนะไม่ไปละส่งนักคนขับไปอันช่วงนั้นตากล้องติดงาน ทำงานประจำอยู่ เลยไม่ได้ถ่ายคลิป แรกๆก็ส่งนักคนขับไปเขาติดต่องานมาก็น้าคนขับไปตรงนู้นสักวันนะไปแทนเขาอะไรเงี้ย ปรับลายงานแบบนี้แต่อันนี้คือรับแบบจริงจังเลย แล้วตากล้องบอกตรงๆสารภาพนะ คืองานเนี้ยพูดถึงมันก็รุนดินมันก็ช่วยแล้วแหละเงินอะไรมัน แต่ของเราอ่ะถ้าจะรับงานรุนดินอย่างเดียวเราไปไหนไม่ได้อะคะออกไปไม่ได้เลยแล้วงานสวนงานไร่ประจำของเราอะคะเจ้าประจำของเรา พวกป้าๆลุงๆทั้งหลาย งอนตายเลย นี่เจ้าประจำจานเจ็ดก็บอกยกให้เพื่อนละให้หาคนอื่นไปแล้วค่ะ ติดต่อรถให้แล้วให้เพื่อนไปละ ให้เบอร์โทรไปคุยแล้วเพราะว่าเราออกไปไม่ได้ฉีกไม่ได้เลย แกบอก มันนานไหมอะถ้านานจะรอ บอกไม่มั่นใจเหมือนกันอย่ารอเลยแกก็รีบปลูกสับปะรดนะคะแกก็รีบอยู่ แกบอกรอได้แกรีบแกก็รอ รอเจ้ายักษ์แกไว้ใจ คนขับ <laughs> เราก็พูดยาก สองเจ้ายกให้เขา ให้เบอร์พี่ขาวไปละไอ้คนขับ ที่ซื้อรถคันใหม่มานะคะให้เบอร์พี่เขาไปแล้วเจ้าหนึ่ง แล้วอีกเจ้าหนึ่งเขาจะหารถเอง ให้ พวก ที่ปลูกสับปะรดด้วยกันหาให้โอเค แต่จริงๆเขาก็บอกเขารอได้ แต่เรานะงานเขาเกรงใจอย่ารอเลย เขาก็ต้องรีบทำของเขาไอ้เราก็บอกไม่ถูกนะคะ ว่าเราจะ เสร็จตอนไหน อะไรยังไง พูดยากมาก ในวันนี้ก็รถตัดแล้ว ดิน นะคนขับซีเรียสเครียดไปเลยว่าเดี๋ยวถ้ามันมาอีก บอกยังเหลืออีก2 คันแหละ เราไปถามตั๋วแล้วฝั่งหน้าตั๋วบอกว่า ยังเหลืออีก2 คัน นะคนขับบอกผมจะไปเทตรงไหนอันนี้บอกเทไปเถอะแถวเนี้ย ที่จะเอ มันจะสูงมันจะเนินก็ อารมณ์ไม่สุนทรีเลยนะคนขับ ตากล้อง dead air นะไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ชั้นแรกนะคนขับแกก็จัดการไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรา ก็ อันนี้เดี๋ยวจัดการ อะไรให้เรียบร้อยก่อนชั้น2ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะแบบไหนนะคะ จะทำต่อหรือจะพอแค่นี้ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ อันนี้ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนางแต่งเดี๋ยวข้างๆนู้นยังมีดินอีก6รถนะคะ ข้างหน้าน้าแกต้องไปทำให้เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องปรับต้องแต่งเขาด้วยทางที่รถบรรทุกเขาวิ่งมา พวกนานาเขาวิ่งมา ต้องทำต้องปรับให้เขานิดหนึ่ง ไม่นิดแหละทั้งแปลงแหละ นี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S 90 ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือ นี่ คนที่ซีเรียสและเครียดที่สุดคือน้าคนขับ แกบอก <laughs> ผมจะไปไว้ตรงไหน ที่ไว้เยอะแยะ ดินนะคะ เรื่องของเรื่องคือน้าแก อะไรจู้แหละ <laughs> แกบอกแกได้ระดับนี้ของแกแล้ว แกไม่อยากให้มันซ้ำมันซ้อน อะไรประมาณเนี้ยดินมา แต่ก็ต้องทำหน้าที่ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยนิดเดียวแกหาทางลงของแกจนได้ละค่ะ ว่าจะไปเทตรงไหน จะไปลุนไปกองตรงไหน ไปปรับยังไงเงี้ย ทำไปเรื่อยๆ แต่พบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S 90 ขอบคุณที่ท่านที่กดติดตามนะคะตากล้องอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะคะ พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ